โอ้โห
แบล็กเมย์ได้นะคะ
มีแขกมาเที่ยวแล้ววันนี้ขนน้ำแข็งมา2ถุงใหญ่ๆน้ำก็ลุยประมาณนี้นะครับ
นะ ถ่ายรูปไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้โห ขอบคุณแขกเหรื่อนะครับมาเที่ยวกันยามน้ำตก
ไม่เป็นไรร้านนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยว
น้ำท่วมก็ยังมาเยี่ยมกันนะครับดูน้ำสภาพบ้านเรานะครับ
เปิด 24 ชั่วโมงค่ะร้านนี้
น้ำจะถึงขึ้นบ้านแล้วนะครับ
ไหนร้านไหนนะ ร้านไหนหน้าบองเหรอ
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยโซฟาเปียกแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อนี่มีคนอยู่แก
อันนี้
มีบอกว่า
ตอนนี้เราสามารถลอยกระทงหน้าบ้านได้กันนะครับตอนนี้ดูสภาพบรรยากาศนะครับ
บุหรี่นะเจนี่นะคะเอาน้ำเททิ้งก่อนเลยพี่ จะได้ขนาดหน้าแบบตัวแข็งโอ้
โอ้โหโรแมนติกจริงๆในตัวบ้านตอนนี้เราก็ได้การเตรียมตัวโดยการยกของขึ้นที่สูงบ้างแล้วบางส่วนนะครับ
เอาน้ำเททิ้งก่อน ไข่เงี้ย
เช่นเครื่องซักผ้าเตาแก๊สทีวี คุณนายอยู่ในชุดเซ็กซี่ส่วนมอเตอร์ไซค์เรา
ค่ะ
ก็อยู่บนชั้นสูงพอประมาณนะครับดูความสูงนะครับโอ้ยจะโดนน้ำท่วมไหมเนี่ย
เสียที่รอถ่าย
ฮะ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยหอบหอบ
หลังบ้านก็มีน้ำท่วมแล้วนะครับ
หายใจหอบหอบ
ตู้เย็นก็อยู่ข้างบนนะครับ
หอบหอบ
โอเคนะครับ ชมบรรยากาศยาม
โอเคนะคะ
วิกฤตน้ำท่วมนะครับ
แล้วไปซื้อมาจากใครบุรี
จ็อบรายงาน <laughs> โอเค
เข้าร้านเปิด